เย้ วู้ฮู้สวัสดีจ้ะทุกคน นี่จะให้ดูวิวสวยก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปหม่ำๆแล้วว้าววู้อุ้ยนี่ออกจากระเบียงได้ด้วยเนี่ยแล้วมีน้ำพุข้างหน้าด้วยว้าว amazing Hello สวัสดีจ้ะ Hello นี่อะไรนะ มียูนิคอร์นด้วยเย้ อ้าวสวัสดีทุกคนเลยวันนี้มีสอนสดรอบสดขาสมาธิจูนอะไร จูนซอส ขาสมาธิจูนซอสตื่นเต้นเปล่ารู้เลยว่า มันจะยกระดับไปไพศาลโอ้ยคนดูดีกันนะคนมันดูดีกันนะ เย้สวัสดีทุกคนเลย วู้ พร้อมดื้อดังใครพร้อมดื้อดัง พร้อมดื้อดังเดี๋ยวทุกคนได้นอนเองเมงกันแน่ๆเดี๋ยวจะสอนวิธีสมาธิจูนซอสนะใครยังไม่รู้ว่าจูนซอสยังไงก็เดี๋ยววันนี้เรามีรอบสดเลยแล้วคุณครูก็จะ หาไม่ได้บนโลกใบนี้หาไม่ได้ในประเทศไทย โอเคไหมวิธีจูนซอสแบบคุณครู ถึงได้แต่ปัญญาที่ไพศาลไงแล้วก็เขาเรียกว่าได้เป็นตัวเองที่แท้จริงเนาะแล้วหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าครูเป็นตัวแทนของซอสใช่ไหมล่ะก็นี่แหละสิ่งที่เรากำลังจะบอก secret ในวันนี้เนาะ ในคลาสสมาธิจูนซอสเนี่ยเพราะว่าการได้รู้ในคลาสสมาธิจูนซอสเนี่ยคือไพศาล พอคนได้รู้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าได้จูนซอสเต็มๆนะแล้วก็เป็นผู้รับมรดกโอเคไหมผู้รับผลประโยชน์ <laughs> ตื่นเต้นเปล่าใครตื่นเต้นพิมพ์มาเลยว่าตื่นเต้นค่ะคุณครูค่ะ เดี๋ยวจะไปหม่ำเดี๋ยวจะไปหม่ำเดี๋ยวรอเด็กๆ เย้อ่ะไปเที่ยวกันมะ วันนี้ให้ข้อแรกก่อนเลยนะ จำไว้ประโยคนี้ คุณจะไม่เข้าถึง การจูนซอสแบบเต็มสูบได้เลยถ้าคุณไม่แน่นในแก่นศีลธรรมและที่สำคัญก็คือพอไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันกับการนั่งสมาธิเนาะใครที่ไม่ได้รู้ว่านั่งไปเพื่ออะไรลูกไม่บนโลกใบนี้ไม่มีใครบอกเลยว่านั่งไปเพื่ออะไรหรือแม้กระทั่งการที่ว่าเรามีความสุขไปเพื่ออะไรไม่มีใครบอกเลยข้อนี้เห็นไหมล่ะ พอคุณไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าก็ทำแบบสเปซสปะไงเพราะพอไม่รู้ที่มาที่ไปหรือไม่รู้ผลลัพธ์ของการทำหรือไม่ทำเนี่ยมันก็คือคนละเรื่องเห็นไหมวันนี้จะแจกของแพงเลยคืออะไรรู้ไหมคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียก การที่เขาไม่นั่งสมาธิเนี่ยมาจากการอะไรรู้ไหม ignorance เห็นไหมหรือการเมินเฉยเมินค่าผลประโยชน์ของตัวเอง โอ้ยแพงมากเลยเข้าใจบุญอดุก เข้าใจไหมเดี๋ยวคุณครูจะสอบแบกของพองบอกของแพง ไปห้องสวยไหม นี่ห้องสุดของโรงแรมเปิดใหม่คุณครูว่าอยากจะแวะเข้ามาอ้อดอดู ปรากฏว่าเอ้ยสวยใช้ได้ ฟินป่ะล่ะ ห้องนอนห้องน้ำทะลุไปห้องนอนห้องอาบน้ำห้องเองเมงนี่แล้วก็ริมนี่เลยว้าว ริมแม่น้ำเลย ไปเดี๋ยวไปหาเด็กๆกันดีกว่า นี่ไง หมาคนที่จูนซอสอยู่เสมอนะก็จะไม่รู้ว่าทำสิ่งใดอยู่ไงเข้าใจปะดุก พอคุณไม่ดื่มนะมันก็น่าดัก นี่ดูดิเข้ากับชุดคุณครูเปล่าต้องกินเค้กแล้วนะต้องกินเค้กนะ <laughs> มันอ้อดออ่ะ ไปหาเด็กๆกันดีกว่า ตาดาน อุ๊บ แล้วกุญแจล่ะ กุญแจห้องล่ะ หาด้วย แป๊บหนึ่งอ๋อเจอแล้ว พร้อมดูดัง ใครพร้อมดูดังใครพร้อมได้เป็นมันได้ว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เด็กน้อยแจกของแพงแจกแขมพองของแพงนะจุ๊บ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ อะไรก็เลข3ไปหมดนะฮะขนาดรถคุมกูยังจอดชั้น3เลย อะไรก็คือ3 3 3 3 3 3หาได้หม่ำกินดีกว่าหิวแล้วหิวแล้ว อันนี้ก็วันประวัติศาสตร์อีกแล้ว ใครได้รู้คะสมาธิจูนซอสก็ไปเกิดใหม่ไปเลยทั้งชาตินะลูกยกระดับจิต หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะวิธีการนั่งสมาธิที่ถูกต้อง คุณครูบอกความจริงคุณหาไม่ได้ตามท้องถนนไม่มี น่ารักคุณครูน่ารัก ทำไมต้องเกิดมาน่ารักขนาดนี้ แล้วนี่คือแปลงอะไรก่อน แปลงอะไรอยู่ตรงนี้ งงไปเลย งงปะล่ะ <laughs> เขาเรียกว่าต้องแปลงตัวเองเนาะขัดเกลาตัวเอง ถ้าไม่ได้ขัดเกลาตัวเองก็ไม่ได้ไปถึงไหน เดี๋ยวไปอ้อดอกับเด็กๆกันดีกว่านะ นี่คืออะไรเนี่ยมันโรงแรมอะไรเนี่ย ดีครับ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ อยากไปดูฝั่งนู้นจังเลย เดี๋ยวก็คือแวะมาหาเด็กๆน้อยก่อน ให้เด็กน้อยกินไปเลยมุมนี้ เฮ้ยงงว่าทำไมน้องนั่งมุมนี้ โอ้โหสวัสดีนะทุกคนไอ้ดู ยิ้มหน่อย <laughs> ดูมังดู ดูมังดูวันนี้ทิปเลี้ยง คุณครูดีใจมากเลยหน้าซิดเลยนะทิป ทำไมลูกนั่งตรงนี้ด่ะ
ใช้ตาตรงไหนดู
ตรงนี้มันอึดอัด
หันหลังให้ตาตรงไหนดู
เดี๋ยวคุณครูไปเดินเล่นก่อนงั้นนะ สวัสดีจ้ะ จุ๊บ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  ควีนพูดอะ เย้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมวันนี้วันประวัติศาสตร์อีกแล้วเนาะ จะได้พาทุกคนจูนซอสยิ่งขึ้นไปเลย วันนี้มีเด็กน้อยมาเนาะ เสื้อช่างตำนานด้วยกันเนาะ <laughs> คุณครูก็ดีใจมากเลยล่ะ มีโอกาสได้ส่งความรักให้เด็กๆด้วย เป็นความรักเหลือเกิน สวยงามเหลือเกิน ดูดอกไม้ตรงนี้จิ ควีนเบลดา สีเดียวกับคุณครูเลยเย้อ้าววันนี้ฝากใจทำอีกข้อหนึ่งนะข้อนี้แพงมากเลยฟังประโยคนี้ไว้ แพงจุกๆเลยคือคุณรู้ไหมว่า ไอการเมินเฉยเนี่ยหรือการเมินค่าเนี่ย ในเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนาะเหมือนกับว่าทำเป็นไม่รู้อะทำเป็นได้ยินแต่ว่าทำเป็นค่อยว่ากันเห็นไหมเหมือนกับว่าทำไมเราต้องฝึกฝนให้มีความสุขเห็นไหม หลายคนก็บอกฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่คุณรู้ไหมว่าการ ignorant นะหรือการเมินค่าในการรู้จักตัวเองเนี่ยในการรู้จักสัจธรรมเนี่ยก็เหมือนกับใช้ชีวิตโดยที่ ด้วยการไม่จงใจ โอเคไหมด้วยการไม่จงใจคือไม่จงใจที่จะมีความสุขไม่จงใจที่จะใช้ชีวิต เห็นไหมคุณมาเกิดบนโลกใบนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องเล่นไปตามกฎของโลกใบนี้นึกออกไหมแต่ถ้าคุณไม่ศึกษากฎของโลกใบนี้แต่ไปศึกษากฎของมนุษย์ คุณก็ไม่ได้มีความสุขเห็นไหมเพราะกฎมนุษย์เนี่ยไม่เคยมีความสุขเห็นไหมมันมาจาก จำไว้นะว่ากฎทุกกฎเนี่ยมาจากการไม่จูน แพงมากลึกมากนะก็มีสอนใน Love Series ด้วยนะ Love Series เนี่ยเป็นไสยธรรมที่โคตรแพง แล้วก็ไพศาลจริงๆแล้วก็คุณครูมีความสุขมากที่ มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นนะเดี๋ยวคุณครูไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็วันนี้เด็กๆที่รอเรียนออนไลน์ก็รอเรียนรอบสดได้เลยคลาสสมาธิจูนซอสวันนี้จะสอนเวิร์กช็อปนะส่วนเนื้อหาเดี๋ยวค่อยสอนเอาทีหลังแต่วันนี้จะเน้นเวิร์กช็อปเลยแล้วก็ปฏิบัติจริงเลยว่าจะนั่งยังไงนั่งท่าไหนให้โดนโอเคไหมลูก ใช่แล้ววู้ฮู้ จุ๊บจุ๊บ <laughs> จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอ้ก็เธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้คุ้มคู่ มันเป็นคำคุ้มขู่รู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ ให้ดูเด็กๆอ้อดอเด็กๆอ้อดอ จะมีเพียงเธอให้เลย
แต่
<laughs> อยากจะเมาอะไร
แน่นอน
ไม่ฮะเปลี่ยนที่ได้ไหม มันนั่งไม่ได้
โอ้โหเนี่ย
ไม่เอาไม่ชอบเด็กๆอ่ะคุยเลยคุยเลย
มันนั่งพื้น โอ้ยอยากกินอ่ะ
อ่ะ หมายความว่าอะไรเอากินก่อนกินก่อน กินก่อน
เอาได้เลย
Can I change to here is better because
หรือจะไปข้างใน
I order a lot
หรือข้างในไปเลย
เออไหนลองดูสิ
ในโลกนั้น
Hello Hello สวัสดีทุกคนเลยอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ตรงนี้เลย หาที่ก่อนหาที่ควินควิน ร้อนไหมล่ะ ร้อนตรงนั้น ถ้านั่งก็ต้องตรงนี้อ่ะ ดีอ่ะดีอ่ะตรงนี้ก็ดีนะ ตรงนี้ก็ดีนะเห็นวิวด้วยอ่ะ มาดิ เออร้อนว่ะ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ
ตรงนี้ก็ไม่เห็นวิว
ตรงนั้นก็ได้น่ารักดี ดูแต่งตัวดิดูน้องแต่งตัวดิ ชิคาเบลก็ได้ดูแต่ละคนเนี่ยลดอายุไม่ไหว
รถอะไร
จริงๆก็
ยังเพิ่งเกิด
3 ขวบไงลดเหลือ2 ขวบ
สั่งอย่างมาเป็นพันคน
เออนั่งไปเลยยาวๆเข้าใจเปล่า
นอนไปเลย
ตรงนั้นมันกระจุกเดียวไม่ชอบ
เพราะมันตัวเล็กอะ
เขามาหน้าดักไง จะมีเพียงเธอ
อะไรไอติมเหรอ
ดักเพียงแต่เธอหน้าดักไหมนี่ใครอ่ะหน้าเหมือนกันเลยนะเนี่ย <laughs> โอบกอดเธอด้วยดัก ดักที่ห่วงใย เข้ากับชุดเลย ใจฉันให้300ถูกไป
ขอตะแกนนะแม่
ขายถูกๆเลยเนี่ย
ขอตะแกน
สแกนด้วย คุณครูด้วยนะด้วยนะขายดอกไม้เด็กๆด้วยแล้วคุณครูอะ
รีบให้เช็คแม่เลย
อะไรดาว
เช็ค
<laughs> Yes I am super rich โอ้
เงิน เช็คเงินสด
confirm โอ้โห
ดู
ดูความป๋าของน้องดู
ป่า
ป๋าปะล่ะ
ป่าปะล่ะ
ขอบคุณค่ะอะไรนะ
ดูด้านหลังสิ
ไอ้โย
ไม่ใช่ข้างในเปิด
ด้านหลังเหรอลูก
ไม่ได้ให้ดูข้างในเหรอ
ดูข้างในแล้วก็ดูด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หอมนะเนี่ยหอม
อือหือ
หอมกลิ่นเกสรน้องทำอะไรเนี่ย
อือหือ
ลูกซุงคุณครูไม่ได้ทำซองผ้าป่า โอ้โห
ดูด้านหลังสิ
อุ้ยพระเทพอะคะ
ทำไมอ่ะ พระเทพเหรอ
เคยเห็นไหม
เฮ้ยเราคือหนึ่งเดียวกันกับพระเทพเขารับปริญญาคุณครู
อะไรนะ
ที่จุฬาไงเขารับปริญญาเขาให้คุณครู
อ๋อ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
กี่ปีอะครบ60 พรรษา
จริงเหรอทำไมลูกเก่งอะไรแบบนี้อ่ะ
อืม
ใคร อยากได้แบงค์ที่หายากติดต่อนอน
เก่งในการผลิตแบงค์ใช่ไหม
มีแต่
มันมีความสุขอะ
33 นี่ไงวันนี้33อีกแล้ว33 33 34
สาม
ไม่เมื่อกี้เปิดดูว่ายังไงแผ่นเนี่ย
เปิดอะไรอ่ะ
ไอ้ม้วนม้วนอะ
ยังเลยไปเปิดข้างใน เดี๋ยวมันเดอะ ดูโต๊ะดิ <laughs> วางตรงไหน
เอามาหรือเปล่าหรือว่าเอาติดไป
ไม่ได้เอามา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณดูให้คุณครู200แต่ไม่ใช่200นะรู้เลยว่า
ส่งดอยเออ
unlimit ประเมินมูลค่าไม่ได้
ส่งได้ส่งดอยด้านนกซอ
อ๋อ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
200 ล้าน
นกซอ
ต้องพูดคำนี้เนาะจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่ามันคือแบงก์เงินนะจริงๆที่เราให้กันนะ แต่จริงๆแล้วเป็นความรักนะ
ไม่คนไหนคนไหนที่ได้รับดีใจทุกคน
ใช
อย่าไปป่ระเมิน
ไม่
เขาไม่เข้าใจ
มูลค่าในแบบมนุษย์
ใช่ว่าเพราะเงินอะไรอะนะแต่
อืม
เขาไม่เข้าใจเขา
บอกว่าได้แบงค์ประเทศ
ทางใจล้วนๆเลย
ใช
แบงค์ประเท่ศ
นะ
น่ารักไหมดอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
อ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ให้นอน เอาให้นอนมะ
ให้น้องให้แม่เลยแม่เก็บไว้เลยเก็บแม่เก็บก็คือลูกเก็บ
คนละหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ดีใจดังเลย
อืม
มีค่าในชีวิตคุณครูมากเลยล่ะ
ใช่
คุณครูเก็บแบงค์เองไว้เต็มตู้เลย <laughs> ได้นับไหมเนี่ยว่าให้คุณครูกี่อัน <laughs> ไหนจะเหรียญไหนจะ
เป็นโดนัลด์ดักคุมปู่โดนัลด์ดัก
ขอบคุณค่ะคุณดุก เกี่ยวไหมเลขเกี่ยวไหมนี่ไง9871735
เกี่ยวอะไร
เมื่อวานบอกว่าอะไรอะไรมูลค่าเท่าไหร่นะ
อ๋อ100 ล้าน
นี
โอ้โห
ไม่ไอแผ่นม้วนนั้นน่ะหาไม่ได้
่ จริงเหรอ
โอ้โ
จริง
อ๋อ
เพราะ
ห
เดี๋ยวไปกลางเลย
ว่า มันอายุเท่าไหร่รู้ป่ะ
300กว่าปี
3 ล้านปี3
<laughs>
ล้านปีแสง อุ้ยน่ากินจังเลยเดีย ดอน
อร่อยด้วย
ดอน อ้าวให้สักหนึ่งเทคนิคไหมแล้วคุณครูปิดไลฟ์แล้วจะไปกินแล้ว
เทคนิคก็คือตื่นเต้นดีดาตลอดการ
เด็กๆใช่ถ้าไม่ดีดาใครเสียประโยชน์
ตื่นเต้น ก็ตัวเราอะเข้าเนื้อไม่ไหว
ตัวเอง <laughs> เข้าเนื้อ
ตื่นเต้นดีดา
ไม่รู้ตัวไงมันไม่ดูไงมนุษย์อ่ะ
จริงโอ้ยนี่อันนี้แอปเหรอเนี่ยแม่โอ้ยทำไมหน้าสวยจังวะ
เข้าใจไหมดู ไม่แอป ใครแอปอะไรวะ
คือแบบว่าตื่นเต้น
เดี๋ยว แอปอะไร
ไม่
ใครรู้จักแอป อุ้ยวันนี้แต่งหน้าเว้ย
โอ้ดูดิ วันนี้แต่งหน้าไง
<laughs> ดีใจ
ดีใจคืออะไรหมายถึงว่าปกติลูก
สอนดีใจ
ไม่แต่งหน้า
สอนดีใจมากอ่ะ
เออแล้วแบบแม่ก็บอกแต่งหน้ามาด้วย
แต่งเถอะ <laughs> แต่งหน้าเถอะขอร้อง บางทีมาหน้าสดนะใจเย็นๆ สดไป
ก็เหมือนแบบเพิ่งมาออกจากป่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไปลุยสวนมาเลย
เออ
อ้าวดีดาแจกหนึ่งเทคนิคดีดา
นี่ถ้าแม่ไม่ จะไม่สอนวันนี้จะเข้าป่าอีกแล้วนะเอาจริง
อ้าวเดี๋ยวดงแทงเข่านะ
เออ
อ้าวเธอบอกเขาไปเลย
เทคนิคดีด้าไงมันคือเทคนิคมันคือการจูนซอสจริงๆมันไม่ใช่เทคนิคอะมันคือเนื้อแท้เราจริงๆอะ
ทำไมต้องดีดาเออ ใช่ไม่เอาพลังงานอึมๆไม่ได้นะ
เออมันไม่ได้ เออมันไม่ได้ว่าแบบ
ไม่ควีน
คือแบบว่ามันตื่นเต้นดีด้าแล้วลูกอะก็คือแบบว่าก็คือข่มตานอนแต่นอนไม่หลับเว้ยก็คือแบบว่าตื่นจิตมัน
คมตานอนแต่นอนไม่ดับ
ตื่นจิตมันตื่นแล้วก็โอ้ยมีความมหัศจรรย์ต่างๆแม่มันมีความมหัศจรรย์
เออ วันนี้จะรู้ว่าดิว่าจะได้เกิดใหม่ไปไพศาล
แมวลูกคือสิ่งที่คายออกมา
เด้าเลย
ก็คือตอนที่แบบว่าก็เราก็จูนใช่ไหมที่แบบเมื่อวานคุยแล้วก็จูนแบบตลอดแล้วก็ข้ามคืนมาเลยแล้วมันก็แบบว่ามันก็จิตตื่นแล้วมันก็รู้สึกว่าเราได้มาเรียนเรื่องสมาธิใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็คือเหมือนก็อย่างที่บอกกับแม่ว่ามันเหลือจุดนึงมันเหลือจุดนี้เพราะว่าลูกอ่ะเป็นคนไม่สมาธิเว้ยแล้วทุกคนก็คิดว่าเราสมาธิแต่ลูกแบบแต่ว่าเตรียมไม่ชอบอะไรพิ
ใช่เพราะที่เรารับมาเนี่ยคือพิธีกรรมการเยอะพิธีกรรม
ธีการ วิธีการ เราก็เลยไม่เคยสมาธิมา
ผิดตรงนู้นผิดตรงนั้น
ตั้งแต่ไอ้นี่แล้วต่อให้แบบว่าจะมีการแบบว่าสอนอะไรต่างๆอ่ะคือ
อืม
ข้างในมันไม่ขี้เกียจเรื่องนี้เลย <laughs> ก็คือแบบว่าโอ้ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืมอืม
ไม่ชอบ
ก็
อืมอืม
รูปแบบ
ไม่ชอบรูปแบบมันรู้สึกว่ามันต้องมีการคุมการหายใจหรือว่าต้องนับต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าแค่จะก็คือปัดออกตั้งแต่แรกเลย
แพทเทิร์น พิธีรีตองเยอะ อึดอัด ใช่ใช่
ก็คือแบบว่าเหมือนข้างในมันคงฝึกมาทางนี้ที่มันไม่ได้ว่ามันจะต้องเป็นอะไรเป็นพิธีรีตองอ่ะเหมือนมันไม่ได้มี
อืม
how to อ่ะมานานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
อืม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 
นั่นแหละก็ตื่นเต้น
เอางี้ที่รับมาก็ไม่อยากทำแล้วล่ะเพราะว่าดูแล้วมันเดี๋ยวไม่ตรงเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ถูกจุดเดี๋ยวไม่เป๊ะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออเอาแล้วเคยนั่งป่ะก็เคยป่ะ
ใช่ ก็นั่งตอนที่เรียนแล้วก็เอ้ยแต่ว่ามันเคยแต่แบบว่าตอนนั้นนะที่มาเริ่มเรียนจักรวาลนะจำได้อ่ะ
เออ เออแต่ตอนที่เรียนนั้นก็จูนนี่
คือครั้งนั้นนะครั้งแรกเลยที่เล่าแล้วที่นั่งแล้วบอกกับทุกคนก็คือเราทำตามที่ทุกคนบอกแหละว่ามันให้นั่งแล้วก็หลับตาแล้วก็สูดลมหายใจแล้วก็คือเหมือน
ที่คุณครู
ให้อยู่แล้วมันก็เงียบแล้วมันก็มีเพลงจูนมารอบสุดจักรวาลนะจำได้เลยวันแรกใช่
ตอนมารอบสดเหรอ ก็ สดจักรวาลใช่ไหมคุณครูทุกครั้งนะจะสอนเนี่ยบังคับให้นั่งจูนเลย
วันแรก วันแรกอ่ะก็คือแบบว่าก็คือเหมือนไปเห็นตัวเองอยู่นอกโลกไปเลยอ่ะ
อื
แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ม
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะแต่ไม่เคยนะไม่เคยเข้าไปเลยไม่เคยนั่ง
อืม
ก็เลยวันนั้นนั่งครั้งแรก
ควีนน่ะดิ
แล้วก็เลยแบบว่ามันเป็นอย่างนี้หรออะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าพี่ๆก็บอกว่าโห
อ๋อถามพี่ๆด้วย
ไม่เคยนั่งใช่ตอนนั้นถามพี่วัชชาพี่หน่อยแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
พี่ๆก็บอกว่าโหไม่เคยนั่งแต่พอได้เข้าไปแล้วมันเหมือนแบบ ขนาดนี้เลยเหรอเขาก็เลยเหมือนพูด
เด็กพวกนั้นก็ไม่นั่งเหรอ
เขาก็พูดน่าจะนั่งแหละ
นั่งอืม
ลูกว่าทุกคนอะนั่งโดยส่วนใหญ่อะนั่งแต่ลูกนี่แหละที่จะพาเราขี้เกี
อืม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  อืม สวมหน้า ธรรมดา
ยจนั่งอะไรเงี้ย
เออมาเจอภูดีนัก
ใช่
เลยบังคับนั่งแม่งเลยพาไปดาวอังคาร
ขี้เกียจนั่งแต่ก็ แบบ
<laughs>
มันขี้เกียจในเวอร์ชันที่แบบว่ามันดูเป็นพิธีรีตอง
อ้าวนี่ มาถึงที่แล้วบางคนก็อาจจะเลือกนั่งหรือไม่นั่งต่ออีกก็ได้อีกบางคนจะดื้อดื้อด้านต่ออีกก็ยังได้
ทุกอย่างแล้วก็เหมือนปัญญา แหละมาถึงที่แล้วเข้ามาในคลาสแล้วแต่ว่าจะเรียนหรือไม่เรียน
อืม
ก็แล้วแต่อีกหรือว่าหรือฟังได้ยินหรือไม่ได้ยินหรือคิดว่ามันแบบไม่มีอะไรก็แล้วแต่อีกไงมันคือหลายระดับหลายระดับมาก
ก็จะไม่ถึงเวลาที อร่อยว่ะ
อ๋อแล้วทีเนี้ยก็คือเหมือนแบบว่าพอเรารู้ว่ามันก็เหลือจุดนี้เหมือนซ้อนข้างในอะมันรู้ว่ามันก็เหลือจุดนี้นะเหมือนแบบ
อืม อะไร
มันจุดที่มันได้ยกระดับอัปเกรดไปเจอเหมือนแบบ
อืม รู้ตัว
เออไปเจอจิตวิญญาณชั้นสูงที่อยู่เบื้องบนที่มันแบบยกตัวเองขึ้นไปอะไรเงี้ยก็
อืม อืม ดูว่ามันบังเอิญเหรอคำพวกนั้นมา
เออ
อืมเข้าใจป่ะ
ไม่ได้เออนั่นน่ะดิคือมันมหัศจรรย์มากเลย
อืมเข้าใจมะที่คุณครูพยายามสื่อ แต่ว่าคุณครูไม่ได้แบบว่าบังคับให้ทุกคนต้องนู่นนี่นั่นไม่เคยเลยนะคุณครูไม่เคยนั่งบังคับให้ใครมานั่งต้องจูนหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะเฟ้ย
เออ อืม เข้ามานิ่งพอมันจะได้คำตอบจากซอสเอง
ใช่ใช่เรารู้อะแต่เราไม่พูด
เออ
ก็แล้วแต่ทุกคนนะตามการเลือก
แต่อันนี้ก็คือแบบว่า
อิสระเสรี
เป็นต้องช็อกอะ พอซอสพูดผ่านอะเป็นต้องช็อกเออ
ก็ถึงเวลาไงถึงเวลาได้เปิดรับไง
เป็นใช่เป็นต้องช็อกว่าแบบ
อืม
เฮ้ยกูพูดอะไรปะเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวไงมันก็คือตัวไหนพูดอะไรเงี้ย
บางคนก็อาจจะบอกว่า ใช่ อืมบางคนก็อาจจะบอกว่าไอ้ฉันก็มาขนาดนี้ฉันไม่ต้องจูนก็ได้แต่คุณจะบอกคุณให้ถ้าคุณจูนก็ไปอีก ไปได้ไพศาลดี
อืม อืมอืมใช่
เห็นไหมจ๊ะ ไหนตื่นเต้นเปล่า
จริง นั่นแหละ
เออใช่แล้วในกฎทองคำแม่ก็ให้จูนก่อนสมาธิแป๊บหนึ่งถูกต้องใช่ใครที่ได้ใกล้ตัวคุณครูก็
เออ ใช่
จะบอกว่า
อ๋อ
คุณครูจูนเสมอจริง
อืม
แล้วก็ คือไม่มาก็ไม่รู้อะเนาะ
อืม
ว่าคุณครูก็แอบจูน <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะใช่ไหมะ
ใช่แม่จูน
แต่อะไร แต่เธออะไร
เราไม่เป็น
เอ้ยอ้าว
อ๋อเหรอ
เอาอะไรจ๊ะ
แล้วก็มีแบบว่าความมหัศจรรย์ก็คือแบบจังหวะที่แบบว่ามันยังมันก็ นอนไม่มันนอนไม่หลับเออแล้วทีเนี้ย แล้วลูกก็ได้ยินเสียงว่าเหมือนมีเหมือนแมวมาเคาะประตูซึ่งแบบปกติอะมันไม่มีคือแบบว่าแมวตัวโตอะจะไม่มีนิสัยแบบนี้มาเคาะประตูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเออมันเป็นความมหัศจรรย์ที่แบบว่าเหมือนมันเป็นพลังงานอะที่มันเหมือนยกระดับในการที่แบบว่าเออเรากำลังจะแบบยกขึ้นไปอีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราจะยกแล้วแมวที่มาเคาะประตูก็กลายเป็นว่าลูกก็เปิดประตูมาแล้วก็เจอแมวตัวโตของที่บ้านเข้ามาอ้อนลูกตอนตี
อืม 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 อืม
5
อืม
ซึ่งแบบว่าไม่เคยมี moment นี้เลย ซึ่งแบบมันมหัศจรรย์มากแล้วก็มาอยู่ด้วย
อืม
เออก็รู้สึกว่ามันมีเออเมื่อวานเลยเมื่อวานเลยแบบมหัศจรรย์มากเป็นแบบขนลุกเลยอะ
อืมเมื่อวานเหรอ อืม อืม
เพราะว่าเขาไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วพอ เช้ามาอีกจริงเขามาเข้ามาเฝ้าประตูเพราะแม่ก็บอกอยู่ว่าเขามานอนเฝ้าหน้าประตู
เขาดีใจไงลูก
เออใช่เหมือนแบบเขาดีใจแล้วคือเหมือนประมาณว่า11ประมาณ10 โมงอะ เหมือนก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เลยมาเปิดประตูแล้วก็แบบเขาก็ยังเฝ้าอยู่ปกติเขาจะแบบไม่ยุ่งกับไม่สุงสิงเลย
ทำไมถึงมาเฝ้า
มันเขาดีใจอ่ะ เออพลังงานอ่ะ เป็นพลังงานจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปน้องอะดีใจตาย
เออพลังงานจริงเชียร์เลยอ่ะ
บอกไว้ให้ อืม
คือมัน เหมือนมันตัวในมันคุยกันเนาะมันแบบนั้นอ่ะ
โอ้ อืม
เออมันมหัศจรรย์อ่ะ
เรื่องลี้ลับนะคุณครูพูดเนี่ยโดงแน่พวกเอง
ลี้ลับอ่ะเออ
อาทิตย์อยากจะบอกอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรจะบอก ให้ครูบอก
วันนี้มาเป็นหุ่นให้คุณครูนะน่ารักมากลูกคุณครูชอบมาก ลูกน่ารักมาก
น่ารักเนาะ
คุณครูพูดทั้งวัน แล้วลูกมาเป็นหุ่นให้คุณครูเหรอแล้วมันน่ารักจังคิดได้ไง
น่ารักอ่ะน่ารัก
เดี๋ยวจะมีหุ่นนะเห็นไหม มีข้อต่ออะไรเห็นชัดเจนนะ <laughs> ว่าเดี๋ยวนั่งยังไงโอเคไหม
เปลี่ยนชุดด้วย
<laughs> โดนแน่ <laughs> โดนต้มแน่วันเนี้ย
กินให้
อร่อยเดี๋ยวเอาไปหมักก่อน
พี่ทิพย์กินให้
รู้ว่าไหมเดี๋ยวเอาน้อนไปหมักก่อนเดี๋ยวหมัก
ขุนให้เรียบร้อย
คลุกให้เรียบร้อยคลุก
คลุกเคล้า
คาโคกิให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวเดีย
คลุกเคล้า
ต้มน้ำเดือดเดือดเลยเดือดเดือด
ลูกเตรียมเขียงไว้ละ เตรียมหม้อตุ๋น
โดนแน่โดนต้มแน่เจ้าทิพย์เอ้ย มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆมั้ย เอาส่งจุ๊บมั้ย
จุ๊บเหม่งนะ
จงจุ๊บ
จุ๊บเหม่งนะ
ชอบไมดัสมากๆ
อ๋ออันไหนคุยกับไมดัสหน่อย ไมดัสชอบไมดัสสารภาพ
อะไร
บอกรักไม่ดา
รักกับไมดัส
บอกรักไม่ดา
โจเซฟเมอร์ฟี่เหรอ
เออ
ความลับที่ว่า
บอกแล้วพี่โจ
ซอสได้อาศัยอยู่ในตัวมนุษย์
โอ้ยแพงแพง
ซอสคือสัจธรรมความจริงของชีวิต เป็นความฉลาดที่ไม่มีที่สิ้นสุด
จูนบ้าจูน
เหมือนอยู่ในแท็ก
เป็นพลังอำนาจอันหาที่สุดไม่ได้
นี่
อยู่ภายในตัวเรา
ได้ได้ได้
และมีพร้อมใช้ในทันที สำหรับทุกๆคน โดยผ่านสื่อกลางทางความคิดของพวกเขา
นี่ ทำจำทุกประโยคเลยเนี่ย
เอ้าตั้งใจจำก็ต้องท่อง
โอ้โห
มันสุดยอดอะดู
สุดยอด
สุดยอดมาก
มันไพศาลเนี่ยคุณครูสัมผัสได้เสมอทิปเนี่ยเป็นคนที่ผู้ที่มั่งคั่งเหลือเฟือล้นเหลือตลอดแจกแบงค์คุณครูตลอด
แจกแบงค์ แจกเงินโปรยเงิน
ถ้าไม่ดูจริงทำไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เธอเป็นคนที่178ที่ได้รับแจก
อ่ะคืออะไรวะ
หมายถึงว่าฉันแจกไปเยอะแล้วไง
ที่บอกว่าหายากเท่ากับแจกไปเป็นคนที่170
ไม่ที่บ้านมีเป็นห้องห้อง
ให้มาดู exclusive ไงเขาให้มาดูพิเศษ
ลูกผลิตแบงค์เหรอที่บ้านลูกผลิตแบงค์เหรอ
ผลิตแบงค์
ก็ตากแดดทุกวัน
เพราะลูกเป็น resourceful ไง resourceful person วันนี้โอ้ยแพงมากใครได้ดูคลิปนี้แชร์ไปก็บุญมหาศาลนะเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่เราสอนกันอยู่ทำไมต้องไปรู้ในศีลธรรมเพราะเวลาคุณได้กลับไปเป็นตัวเองเนี่ยคุณเป็น resourceful person หมายถึงว่าเป็นแพงมากเป็นหนึ่งเดียวกับซอสไงก็เลยมีทรัพยากรไพศาลเป็นผู้ที่ล้นเหลือแล้วก็เพิ่มพูนได้เห็นไหมล่ะแต่คนส่วนใหญ่พอไม่ได้จูนซอสนี่ก็เพิ่มพูนไม่ได้เข้าใจเปล่าแพง จริงมะ พอผลิตออกมาไม่ได้ไงเอาอย่างเดียว ทำไมล่ะในกฎทองคำแม่จูนก่อนถูกต้องเลย
อืม
แพงนะ resourceful ก็คือเพิ่มพูนล้นเหลือ วันนี้เป็นความดักไหม
มันความยักษ์มากสนุกมาก
เดี๋ยวกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรา
ตื่นเต้นมาก
ใช่เดี๋ยวคุณครูหม่ำก่อนแล้วก็ขนาดยังไม่เรียนเนาะ
สนุก อืมเราขึ้นยานไปขนาดไหนเนาะ
ขนาดยังไม่เรียนนะน้องนันจูนไพศาลเลยนะเนี่ย
อืม
แมวยังดีใจอ่ะ
เออ
แมวดีดาสามชาติ
จริงๆ
ใครอยากให้ที่บ้านแมวมีความสุข
เพราะว่าแบบ
<laughs> คนที่คุณดักมีความสุข
เออเพราะว่า
ต้องจูนเองบ่อยๆ
อันนี้มันไม่ได้ผ่านการพูดอะไรนะ ผ่านพลังงานผ่านไวบเรชั่น
ใช่คุณจะเข้าใจเลยว่าโอ้โหผลลัพธ์ของการได้รู้ในชาร์ตสมาธิจูนซอสอย่างที่ครูพูดอะไม่อยากพูดสรรพคุณมันไพศาลเข้าใจป่ะพูดก็ต้องคิดได้เองนะต้องประโยคนี้ต้องคิดได้เองเนาะพอพูดมาเหมือนโม้จริงไหม
อืม
เนาะยังไม่ถึงเวลาได้ดูไง
อยู่ที่เปิดรับเลย
ใช่
ตามการเปิดรับ
อยู่ที่เดียนดูใช่ได้ อ้าวไปแล้วนะอ่ะ bye bye ไหม อ่ะทิ้งท้ายมั้ยไอ้
บ๊ายบาย
bye bye วันนี้ใครจะมาลงสมาธิจูนซอสออนไลน์ก็เดี๋ยวรอเรียนรอบออนไลน์ได้เลยวันนี้ให้โปรวันสุดท้าย 29,999 หลังครูสอนสดแล้วจะเป็น 30,000 up นะแล้วก็ยันไปถึง 50,000 ชัวร์มากเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะสอนเวิร์กช็อปแล้วก็เป็นภาคปฏิบัติเลยแล้วก็ศาสตร์นี้นะเอาไปใช้ได้ทั้งชาติแล้วคุณครูรู้เลยว่าประเทศนี้จะยกระดับเลยเวลาคุณยกระดับตัวเอง เนาะไพศาลเนาะ ว่ามารู้มาว่าเราทำอะไรกันอยู่
รู้
ที่ใครหลายๆคน
ได้ไปสารตะมาแล้ว
ใช่แล้วสละตะอะไรของ <laughs> ต้องอธิบายอีกรอบสับนอนอ้าวอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
สารตะไงตกผลึกนู่นนี่นั่นคิดมองให้รอบนู่นนี่นั่นมอง go general ไปแล้วก็ตกผลึกแล้วก็อ่านเกมอ่ะ อ่านเกมออกอ่านเกมชีวิตออก ก็ผ่านการแบบทั้งหมดทั้งมวลมาหมดแล้วอ่ะ ก็อันเนี้ยแหละ
ใช่
ไอ้ไพศาล
ใช่ถูกต้องถูกต้องใครที่เขาเรียกว่า
ทีก็คือ จุดที่ตัวเองได้เงียบสงบ
ใคร
แต่ว่าในแบบแต่ละอย่างในชีวิตประจำวันอ่ะมันเงียบสงบได้จริงๆหรือเปล่าวันนี้ก็ต้องคุยกับตัวเองให้ชัดเจนเหมือนตัวเองจะได้รู้มันมีแค่ตัวเราอ่ะที่จะตอบได้
ใช่ ใช่ ใครที่ผุบผุบโผล่ต้องฟังคลาสนี้ไปฟังสมาธิจูนซอสแล้วก็คุณครูก็อย่างที่บอกว่าหาไม่ได้บนโลกใบนี้ไม่มีใครสอนเพราะว่าวิธีครูโคตรง่ายจนฝรั่งก๊อปเอาไปใช้เลยฮะจะถามครูจนถึงทุกวันนี้เนาะ <laughs> ก็ไปใช้ทุกอย่างเลยขยับจูนเร็วจูนกลางจูนช้าได้หมดเลยจูนแบบว่าทั้งวันก็ยังได้แล้วแต่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกจุดประสงค์แล้วก็วิธีการในคลาสนั่นจ้าวันนี้ก็มาด้วยดักแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าใครอยากจะมารอบสดวันนี้ให้โปรสุดท้าย 69,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะแบบออนไลน์ 29,999 แบบบทย่อย 5,550 ฮ่า ชอบมะ แล้วก็แจกไมดาร์ด้วยสัมผัสไมดาร์เลิศมะ
สัมผัสไม่ได้
นี่สุดยอด สัมผัสไหมสัมผัสไม่ได้บทย่อยวันนี้ให้โปรสุดท้าย 1,449 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ วันนี้ก็มาด้วยรักเลย แล้วก็มีคน request เต็มไปหมดเลยจากบทย่อยจนตอนนี้ได้บทเต็มกันหมดแล้วก็ดีใจมาก นับคนได้เลยลูกเป็นร้อยคนนะไปดูเอาละกัน ไม่เวอร์นะ ไปดูในเพจข่าวดีก็ได้นะ คนที่เขาทยอยเก็บตั้งแต่บทย่อยจนเงินเข้ามาได้เรียนฟรีเนาะ อย่าดงเดี๋ยวด้วย ไปได้จุ๊บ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 บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายกินข้าวแล้ว
ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองไปไพศาลเลยนะ
ใช่
ฟังตัวเองนะ เงียบสงบจิตใจ
ฟังตัวเองเยอะๆจริงเพราะบางคนสมมุติถ้าเขาเรียก
ความสงบเป็นที่สุด
ไม่ถึงเวลาก็แอนตี้ไปก่อนปัดไปก่อนก็กว่าจะได้รู้ทีหลังอีกอะเนาะ
ไว้ก่อน
ก็เราใช้เวลาเรา
คำว่าไว้ก่อนอะ
ใช้เวลาแบบว่าไปทั้งคาราคาซังแบบนั้นนะ
ไปกี่ชาติแล้วไม่รู้แต่ก็
ไปทั้งกระเพกกระเพกแบบนั้นนะ
ได้หมดเนาะ ได้หมดได้หมด
ไม่สนุกนะดูต้องดูได้เองนะดูได้ด้วยตนนะดูนิ่งตัวเองมากพอนะจุ๊บจุ๊บไปนะจุ๊บ